สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์ในเรื่องการหาอัตราส่วนเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยในแนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารกันนะครับ มาเริ่มจากตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าการวิ่งแข่งรอบสนามฟุตบอลระยะทาง สี่ร้อย เมตร นชทองอาจใช้เวลาในการวิ่งแข่งครบหนึ่งรอบ สี่สิบ วินาที จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของนชทองอาจเป็นกี่เมตรต่อวินาที ครับเราก็มาเริ่มทำกันนะครับ พี่ก็วาดรูปสนามฟุตบอลนะครับ รูปวิ่งรอบสนามฟุตบอลมานะครับ ตามรูปก็จะเห็นว่ารอบระยะทางนะครับ ระยะทางวิ่งรอบสนามฟุตบอลพอเราเริ่มต้นจากวิ่งจากจุดตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นเริ่มจากจุด A นะครับ วิ่งมานะครับ หนึ่งรอบ เขาบอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารองอาจนะครับ ใช้เวลาในการวิ่งหนึ่งรอบระยะทาง สี่ร้อย เมตรเนี่ยใช้เวลา สี่สิบ วินาที เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าอัตราอัตราเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่าไหร่จากสูตรนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยครับวงเล็บด้วย v แล้วก็ตัว เอ วี เลขก็คือ average นะครับ ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับระยะทางทั้งหมด ระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมดนะครับ เวลารวมทั้งหมดอ๋อเดี๋ยวระยะทางมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ หรือเราได้ได้ในส่วนของสูตรนะครับ อัตราเร็วนะครับ เฉลี่ย วี เอ วี นะครับ จะเท่ากับ S คือระยะทางส่วนด้วย T คือเวลานะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือระยะทางเท่ากับ สี่ร้อย เมตร ส่วนด้วยนะครับ เวลาเท่ากับ สี่สิบ วินาที พันสี่ร้อยหารสี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ สิบ เมตร ต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับ ในส่วนของอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที เสร็จแล้วโจทย์ถามหาว่าความเร็วเฉลี่ยของนักเรียนช่างฝีมือองอาจเป็นกี่เมตรต่อวินาทีในการวิ่งนะครับ ในการวิ่งขององอาจก็คือเริ่มสตาร์ทวิ่งครับจากจุดเริ่มต้นเกิดจุด A นะครับ วิ่งไปนะครับ ครบรอบในระยะทาง สี่ร้อย เมตร เสร็จแล้วจุดสิ้นสุดก็มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวการกระจัดนะครับ ความเร็วเฉลี่ยเราก็ต้องหาที่การกระจัดนะครับ การกระจัดนะครับ ในกรณีที่จุดเริ่มต้นนะครับ และจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกัน หรือเราวิ่งจากจุดเริ่มต้นแล้วกลับมาอยู่นะครับ ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ การกระจัดจะเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะได้นะครับ ความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ v average ก็ต้อง เป็นเครื่องหมายเวกเตอร์ข้างบนนะครับ ก็จะได้เท่ากับการกระจัดนะครับก็คือ s นะครับ เครื่องหมายเวกเตอร์นะครับส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดอ่าก็จะได้เท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดการกระจัดเท่ากับศูนย์นะครับส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดสี่สิบก็ได้เท่ากับศูนย์เมตรต่อ วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะตอบนะครับได้อัตราเร็วเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีและการกระจัดเท่ากับศูนย์นะครับตอบข้อที่สี่ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างข้อที่สองครับเขาบอกว่าเรือลำหนึ่งแล่นไปทางทิศเหนือเป็นระยะทางสามสิบกิโลเมตรใช้เวลาสี่สิบนาทีจากนั้นก็แล่นไปทางทิศตะวันออกนะครับอีกสามสิบกิโลเมตรในเวลายี่สิบนาทีจงหาความเร็วเฉลี่ยมีค่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาน้องไปทำข้อสอบสังเกตนะครับว่าโจทย์ต้องการให้หาอัตราเร็วหรือความเร็วเฉลี่ยนะครับในหน่วยอะไรนะครับตรงนี้ก็คือให้หาในหน่วยของกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะครับเวลานะครับเวลาที่โจทย์กำหนดมา เป็นนาทีนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเวลาในรูปของนาทีให้เป็นชั่วโมง ส่วนระยะทางที่กำหนดมาเป็นสามสิบกิโลเมตรกับสามสิบกิโลเมตรอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องทำการเปลี่ยน อันดับแรกเราก็วาดรูปตามที่โจทย์กำหนดครับเรือลำหนึ่งแล่นไปทางทิศเหนือสามสิบกิโลเมตร แล่นไปทางทิศเหนือสามสิบกิโลเมตรและไปทางทิศตะวันออกอีกสามสิบกิโลเมตร ตรงนี้ก็เป็นทางทิศเหนือสามสิบ ทางทิศเหนือสามสิบกิโลเมตรนะครับระยะทางตรงนี้ สามสิบกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ทางทิศตะวันออกอีกสามสิบ กิโลเมตรนะครับโจทย์ถามหาเกี่ยวกับ ความเร็วเฉลี่ยเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยก็ต้องใช้การกระจัดนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องการกระจัดก็คือจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องหาระยะ การกระจัดตัวนี้ออกมา แล้วก็หาได้จากนะครับใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับพี่ให้ตรงนี้เป็นการกระจัดนะครับเพราะฉะนั้นจะได้การกระจัดนะครับ เท่ากับ square root นะครับ สามสิบกำลังสองบวก สามสิบยกกำลังสองเราใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นการกระจัดจะได้เท่ากับ square root นะครับสามสิบกำลังสองได้เก้าร้อยนะครับ บวกเก้าร้อย ก็ได้เท่ากับ root หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ root หนึ่งพันแปดร้อยก็คือเท่ากับ root เก้าร้อย คูณ root สอง root เก้าร้อยก็เท่ากับ สามสิบนะครับคูณ root สองก็กลายเป็นสามสิบ root สองเราก็จะได้นะครับการกระจัดออกมาเท่ากับ สามสิบ root สอง ต่อจากนั้นเราก็มาหาเวลารวมทั้งหมดนะครับ ไปทางทิศเหนือสี่สิบนาทีและทิศตะวันออก ยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเวลารวมนะครับ t รวม t รวมทั้งหมดนะครับก็ได้เท่ากับ สี่สิบนาทีบวกยี่สิบนาทีนะครับเท่ากับ หกสิบนาทีนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงนะครับก็เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง เราเข้าสูตรนะครับจากสูตรนะครับความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยนะครับ V average นะครับ เท่ากับนะครับ การกระจัดใช่ไหมครับรวมการกระจัด การกระจัดส่วนด้วยนะครับเวลารวมนะครับ การกระจัดที่เราหาได้เท่ากับ สามสิบรูทสองแล้วเท่ากับ สามสิบรูทสองกิโลเมตรนะ ส่วนด้วยเวลาหน่วยเป็นชั่วโมงก็คือส่วนด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ได้ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบรูทสอง กิโลเมตร ต่อชั่วโมง คนนี้ก็ตอบ สามสิบรูทสองนะครับตอบข้อที่สองอ่ะไม่ยากนะครับน้องๆ ก็สิ่งสำคัญของข้อนี้ก็คือนะครับเขาถามหานะครับความเร็วเฉลี่ยหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงน้องก็ต้องเปลี่ยนนะครับเวลาที่เป็นนาที ให้เป็นชั่วโมงนะครับเวลารวมก็สี่สิบบวกยี่สิบเป็นหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับเขาถามหาเกี่ยวกับความเร็วเฉลี่ยเราก็ต้องหานะครับหา การกระจัดออกมานั่นก็คือวัดจากจุดเริ่มต้นไปหา จุดสุดท้ายหรือจุดสิ้นสุดนะครับก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสในการหานะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับ สามสิบรูทสองแล้วก็เข้าสู่นะครับความเร็วเฉลี่ย เท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลารวมก็เป็น สามสิบรูทสองกิโลเมตร ส่วนด้วยหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะได้ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบรูทสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปครับก็บอกว่า นักเรียนช่างฝีมือทหารนะนชนชทย่อมาจากนักเรียนช่างฝีมือทหาร สมปองออกเดินจากบ้านไปตลาดใช้เวลาสิบห้านาทีและเดินต่อไปยังโรงเรียนใช้เวลาสามสิบนาทีดังรูปจงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ของนักเรียนช่างฝีมือทหารสมปองอ่ะ นักเรียนช่างฝีมือทหารสมปองเดินจากบ้านมาตลาด เป็นระยะทางสี่กิโลเมตรครับแล้วก็เดินจากตลาดไปโรงเรียนเป็นระยะทางสามกิโลเมตรโจทย์ถามว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่อันดับแรกเรามาหาในส่วนของอัตราเร็วเฉลี่ยก่อนครับ อัตราเร็วเฉลี่ย จะเท่ากับระยะทางทั้งหมดใช่ไหมครับ ระยะทางทั้งหมด ส่วนด้วยเวลาทั้งหมดนะครับ ส่วนด้วยเวลาทั้งหมด เราก็สังเกตนะครับโจทย์นะครับอ่าช้อยที่เลือกนะครับมันจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีหมดเลย เมตรต่อวินาทีหมดเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องของเวลาให้อยู่ในรูปของวินาทีแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนระยะทางที่เป็นกิโลเมตรให้เป็น หน่วยเมตรนะครับเพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดนะครับที่ ที่ นักเรียนช่างฝีมือทหารสมปองเดินจากบ้านไปถึงโรงเรียนครับ มาตรงนี้ก็สี่กิโลเมตรตรงนี้อีกสามกิโลเมตรเพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดก็คือเจ็ดกิโลเมตรเจ็ดกิโลเมตรก็เท่ากับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน เมตรครับ ส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดนะครับ ที่เขาใช้เดินก็คือ จากบ้านมาโรงเรียนมามาตลาดนะครับใช้เวลาสิบห้านาที นะครับแล้วก็จาก ตลาดมาโรงเรียนใช้เวลา สามสิบ นาที เพราะเวลาที่ใช้ทั้งหมดก็คือ สี่สิบห้า นาที เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นวินาที ก็ สี่สิบห้า คูณ หกสิบ นะครับ ก็จะได้หน่วยเป็นวินาทีออกมา เราก็จะได้เท่ากับ ระยะทางคือ เจ็ดพัน นะครับ ส่วนด้วย สี่สิบห้า นาทีเป็นวินาทีก็คือ สี่สิบห้า คูณ หกสิบ ก็จะได้เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ วินาที นี่หน่วยเป็นเมตรนะครับ ระยะทาง เวลาก็หน่วยเป็นวินาที เราจะได้อัตราเร็วเฉลี่ยออกมานะครับ เท่ากับ สองจุดห้าเก้า นะครับ เมตรต่อวินาที ต่อไปเราก็มาหานะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ การหาความเร็วเฉลี่ยก็ต้องใช้นะครับ การกระจัดนะครับ การกระจัดก็คือวัดจากนะครับความยาวจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสิ้นสุด นั่นก็คือเราก็วัดจากบ้านนะครับ มาที่โรงเรียนนะครับ บ้านมาหาโรงเรียน ระยะทางที่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้เป็นสี่ นี่เป็นสามนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะ ที่เหลือตรงนี้ก็กลายเป็นห้า เพราะฉะนั้นระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนนะครับ ระยะการกระจัดเท่ากับ ห้า กิโลเมตร หรือ ห้าพัน เมตรนะครับ เราก็ได้การกระจัด เท่ากับ ห้าพัน เมตร ความเร็วเฉลี่ยนะครับ สูตรความเร็วเฉลี่ย เท่ากับการกระจัด ส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดนะครับ อ่าเราจะได้เท่ากับ ห้าพัน นะครับ ส่วนด้วยเวลารวมทั้งหมดนะครับ คือ เวลา สิบห้า นาทีบวกกับ สามสิบ นาทีนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวินาทีก็คือ สิบห้า บวก สามสิบ เป็น สี่สิบห้า แล้วไปคูณ หกสิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับตรงนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ที่เราหาในส่วนของอัตราเร็วมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลารวมก็เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย นาทีเหมือนกัน อ่า สองพันเจ็ดร้อย วินาทีเหมือนกันนะครับ ระยะทางเป็นเมตร ก็ได้เท่ากับ ห้าพัน นะครับ หารด้วย สองพันเจ็ดร้อย หารกันออกมาก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้า เมตรต่อวินาที อ่าเราก็ได้เราก็ได้ข้อนี้แล้วนะครับ ก็คือ อัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดห้าเก้า นะครับ ความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้า เราก็ตอบข้อที่สองนะครับ